สวัสดีครับ สวัสดี วันนี้วันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับผม วันนี้ ผม มีโอกาสได้มาลงหนองนะครับ เพื่อที่จะมา หาอาหารไปให้กุ้งก้ามแดงนะครับ ซึ่งอาหารของกุ้งก้ามแดงนั้นนะครับ มีอยู่มากมายหลายชนิดเลยนะครับ เพราะว่ากุ้งก้ามแดงนี้เป็น สัตว์ที่กินอาหารได้ หลายชนิดนะครับ และหนึ่งในนั้นก็คือนี่ครับผม สาหร่ายนะครับ ซึ่งแถวบ้านผมจะจะโชคดีมากเลยนะครับ เพราะว่ามี มีบึงใหญ่นะครับ เนี่ยครับ นี่คือเป็นบึง เป็นบึงสาธารณะนะครับ เนี่ยครับ โดยรอบๆนะครับ ซึ่งบึงนี้ มีพื้นที่อยู่ที่ประมาณห้าร้อยกว่าไร่ครับผม นะครับ จากการวัดนะครับ นี่ครับ ซึ่งบึงนี้จะเต็มไปด้วยสาหร่ายเนี่ยครับ สาหร่ายที่เรามาหากันวันนี้ก็คือนี่คือสาหร่ายพุงชะโดนะครับ ลักษณะของสาหร่ายพุงชะโดจะเป็นแบบลักษณะแบบนี้นะครับ นี่คือสาหร่ายพุงชะโด แล้วก็ จะมีสาหร่ายเนี่ยครับสาหร่ายฉัตร นี่ครับ อ่ะเดี๋ยวเราดูในน้ำกันนะครับ นี่นี่คือลักษณะของสาหร่ายฉัตรนะครับ ซึ่งบึงนี้จะเต็มไปด้วยสาหร่ายพุงชะโดและสาหร่ายฉัตรนะครับ ส่วนสาหร่ายหางกระรอกนี่จะไม่ค่อยมีนะครับ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราจะมา นั่งเรือเพื่อเก็บสาหร่ายกันนะครับ เวลาผมเก็บสาหร่ายนะครับ ผมก็จะ เนี่ยแหละครับ ใช้มือ กวาดลงไปทีละหน่อยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาคุยกันเรื่องของ กุ้งก้ามแดงนะครับ ตอนนี้นะครับ เริ่มมีผู้ที่สนใจอยากเลี้ยงกุ้งก้ามแดงเพิ่มขึ้นนะครับ ดูได้จากที่ มีพี่ๆเพื่อนๆนะครับ น้องๆนะครับ ที่ทักมาคุยกับผม เกี่ยวกับการเลี้ยงกุ้งก้ามแดง เกี่ยวกับ การดูแล ไม่ว่าจะเป็น ตั้งแต่ลงเดิน แม่ไข่นะครับ ว่าเป็นยังไง นะครับ แล้วผมก็จะถ่ายวิวบรรยากาศไปให้ดูด้วยนะครับ วันนี้ผมไม่ได้อยู่ในพื้นที่ ผมอยู่นอกพื้นที่ ผมอยู่ในบึงเลยครับ บึงนี้ น้ำลึกมากเลยนะครับ แต่แต่ตรงที่ผมเก็บสาหร่ายนี้น่าจะไม่ลึกครับ น่าจะอยู่ที่ประมาณเมตรกว่า เมตรกว่าถึงสองเมตรนะครับ เพราะว่าน้ำมันขึ้นนะครับ ตอนนี้ เนี่ยครับ สาหร่ายพวกนี้กุ้งจะชอบมากเลยนะครับ เนี่ยนะครับ ก็มีหลายๆคนนะครับ ที่ทักมาคุยกับผมนะครับ ทักมาถาม เรื่องการดูแลกุ้งก้ามแดง เรื่องการเลี้ยง เรื่องตลาดเป็นยังไงบ้าง นะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ การตลาดนี่ ติดสปีดแล้วครับ ไปได้ยาวๆนะครับ ตอนนี้ผมอิจฉาคนที่มีกุ้งขายมากเลยนะครับ เพราะว่าผมไม่มีกุ้งขายนะครับ กุ้งผมเพิ่งจะปล่อยลงบ่อดินไปนะครับ ก็ยังไม่มีกุ้งขายเหมือนเขานะครับ แต่ยังไงก็ ขอให้ผู้เกษตรกรนะครับผู้ที่สนใจในการเริ่มเลี้ยงไม่ว่าจะเป็นอยากเลี้ยงทดลองก่อนหรือว่าอยากจะเลี้ยงเป็นอาชีพเสริมนะครับ อาชีพนี้ไม่ได้ขายฝันนะครับอาชีพนี้มีจริงนะครับทำได้นะครับขอเพียงคุณตั้งใจนะครับทำได้นะครับเลี้ยงไม่ยากนะครับก้างกุ้งก้ามแดงใช้เวลาหน่อยครับเพราะว่ามันต้องใช้เวลาหน่อยสมมุติว่าถ้าเราเริ่มจากพ่อแม่พันธุ์นะครับสมมุติเราเริ่มจากพ่อแม่พันธุ์ เราก็ต้องรอให้กุ้งผสมพันธุ์รอไข่ รอลงเดินก็ จะใช้เวลา สองสามเดือนนะครับแต่ถ้าเรามีบ่อดินนะครับ แล้วเราอยากเลี้ยงเร็วๆเลยเราก็ซื้อลูกพันธุ์เลยนะครับ ซื้อลูกพันธุ์ นี่ครับนะครับเนี่ยสาหร่ายผมเยอะเลยนะครับ ก็ซื้อลูกพันธุ์ตัวละสองบาท บาทห้าสิบนะครับแต่ละพื้นที่ก็ราคาไม่เท่ากันแต่ตอนนี้รู้สึกว่า เห็นว่าลูกพันธุ์ขาดตลาดราคาน่าจะขึ้นนะครับน่าจะเป็นประมาณสองบาทสองบาทห้าสิบนะครับ นะครับเราก็สามารถซื้อลูกพันธุ์เอาไปปล่อยลงในบ่อของเราได้เลยนะครับถ้าถ้าถ้าใครมีบ่อดินนะครับหมายถึงว่าสำหรับผู้ที่มีบ่อดินนะครับ สามารถเอาไปปล่อยได้เลยแล้วก็การเลี้ยงดูเราก็ไม่ได้ดูแลอะไรมากมายหรอกครับ ปล่อยลงบ่อล้อมบ่อให้ดี กันศัตรูเข้า ให้อาหาร ดูแลระบบน้ำ แค่นั้นแหละครับกุ้ง สี่เดือน หนึ่งร้อยยี่สิบวันบางที่เก้าสิบวันเขาก็ขายได้แล้วครับ สูบขึ้นมาขายได้ สมมุติว่าเราปล่อยกุ้งหนึ่ง อืมแม่ถึงหนึ่งหมื่นดีกว่าเอาหนึ่งหมื่นก็ได้ครับง่ายดีตัวเลขกลมๆสมมุตินะครับ เรามีพื้นที่แล้วเราปล่อยกุ้งไปหนึ่งหมื่นตัว เวลาเราจับหรือเราสูบเนี่ยครับกุ้งเราจะไม่ได้ถึงหนึ่งหมื่นตัวนะครับไม่ไม่ต้องไปคาดหวังมันมันเยอะนะครับ เราไม่ต้องคาดหวังมันเยอะนะครับว่ามันจะได้หนึ่งหมื่นตัวหรือมันจะออกลูกออกหลานแล้วมีเป็นหมื่นสองหมื่นสามนะครับกุ้งมันไม่ได้เป็นแบบที่เราคิดอย่างนั้นนะครับ หนึ่งหมื่นตัวเนี่ยบางคนทำให้เหลือ เหลือได้สักประมาณสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ครับเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของหนึ่งหมื่นคือเจ็ดพันตัวนะครับถ้า จับได้ถึงเจ็ดพันตัวนี่ยังไงก็กำไรแล้วนะครับ เราไม่ต้อง อะไรมันมากนะครับกุ้งก้ามแดงง่ายๆเลยครับ การดูแลการเลี้ยงก็ง่ายนะครับอาหารเนี่ยครับผมก็มาหาให้ตามธรรมชาติเนี่ยครับ บ่อนี้ผมไม่ได้ให้อาหารเม็ดเลยนะครับบ่อนี้ผมจะทดลองนะครับผมจะให้แต่สาหร่ายนะครับ ผมจะให้แต่สาหร่ายอย่างเดียวเลย ก็ไม่รู้ว่าจะกินไม่กินยังไงผมไม่รู้ครับเดี๋ยวครบสี่เดือนผมก็จะมาสูบ แล้วก็จะจับให้เพื่อนๆดูนะครับว่าบ่อที่ผมให้แต่สาหร่ายเนี่ย โดยที่ไม่ได้ให้อาหารเม็ดเลย กุ้งผมจะเป็นยังไงนะครับกุ้งผมจะโตไหมกุ้งผมจะ เหลือรอดปลอดภัยไหม นะครับซึ่งบ่อแรกของผมที่ผมปล่อยไปผมก็ให้ทั้งอาหารเม็ดให้ทั้งสาหร่ายนะครับแต่มันมีปลาดุก ที่ผมเลี้ยงไปกับกุ้งนะครับที่ เลี้ยงบ่อข้างๆกันนะครับพอดีฝนตกน้ำท่วมปลาดุกไหลเข้าไปในบ่อประมาณยี่สิบสามสิบตัวเกลี้ยงเลยครับ กุ้งผม ที่ผมปล่อยเอาไว้หนึ่งพันตัว ไม่เหลือเลยนะครับ เหลืออ่ะแต่ว่าเหลือก็เหลือนะครับ เหลืออยู่ประมาณ ไม่ถึงยี่สิบตัวครับ เหลือก็เหลือไซส์ เล็กๆอะครับ ไม่ได้ไซส์ด้วยซ้ำไป ถ้าเหลือตัวละสี่นิ้วห้านิ้วก็ว่าไปอย่างครับ วันนี้เหลืออยู่ตัวประมาณสามนิ้วสองนิ้วครับ โอ้ย เนี่ยครับ ก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้เกษตรกร บางคนขาดทุนนะครับ เพราะว่าศัตรูนะครับ บางคนก็ลืมมองถึงถึงศัตรูของกุ้งนะครับ เพราะว่ากุ้งพวกนี้มันมีศัตรู นะครับศัตรูลงเข้าไปในบ่อพวกปลาเนี่ยครับปลาดุกปลาช่อนเนี่ยตัวดีเลยครับ เวลาบ่อใครที่อยู่ใกล้ๆ ที่เราเลี้ยงปลาไปด้วย หรือไม่งั้นก็เป็นทางผ่านน้ำนะครับ เวลาน้ำไหลมาปลามันมากับน้ำใช่ไหมครับ เราก็ไม่รู้หรอกว่า มันจะมาตอนตอนไหนปลาถ้าเราล้อมไม่ดีกั้นไม่ดีนี่บ่อปลาเข้าไปในบ่อนี่ เจ๊งได้เลยนะครับ กุ้งหนึ่งหมื่นตัวนี่ไม่เหลือเลยนะครับ หนึ่งหมื่นตัวสมมติถ้าเราซื้อตัวละสองบาทก็สองหมื่นนะครับ ปลาดุกปลาช่อนเข้าไปสักสามสี่ตัวนี่ก็คือหมดเลยนะครับ เงินสองหมื่นของเราก็คือเราไม่ได้คืนเลยนะครับ ก็ก็คือขาดทุนไปเลยอ่ะพูดง่ายๆก็คือขาดทุนไปเลยครับ เพราะฉะนั้นการล้อมบ่อ สำคัญมากนะครับ เกี่ยวกับการเลี้ยงกุ้งก้ามแดง การล้อมบ่อการดูแลป้องกันศัตรูนะครับ อาหาร อาหารส่วนมากเขาก็ไม่ค่อย ที่จะ อะไรครับเขาไม่ค่อยพิถีพิถันอะไรมากครับ อาหารเขาบางคนเขาก็ให้อาหารเม็ดนะครับฟาร์มใหญ่เขาก็ให้อาหารเม็ด วันละหนึ่งครั้งสองครั้งแล้วแต่ครับ แต่ส่วนมากที่ผมเลี้ยงนะครับ ผมก็จะให้แค่ครั้งเดียวครับ ตอนเย็น ประมาณสี่ห้าโมงเย็นหกโมงทุ่มหนึ่งไม่เป็นเวลาครับ ผมบอกได้เลยบางทีผมก็ไม่ให้ไม่ให้ไม่เป็นเวลาหรอกครับ อาหารแล้วแต่ แล้วแต่กุ้ง แล้วแต่บางทีผมก็ลืมนะครับ ผมก็ ให้ช้าก็มี เนี่ยครับ เนี่ยครับ เราก็ คุยกันได้นะครับ ผม อยากคุยกับผู้ที่สนใจเลี้ยงกุ้งก้ามแดงนะครับ ก็คือทักมาคุยได้ ทักมาสอบถามได้ไม่ต้องกลัวผมจะรำคาญไม่ต้องกลัวว่าผมจะเบื่อนะครับ ผมชอบตอบชอบคุยชอบถามหาความรู้ใหม่ๆอยู่เรื่อยเลยนะครับ หรือผู้ที่ เลี้ยงแล้วนะครับ ที่เป็นแล้วเก่งแล้วนะครับ ก็แนะนำผมได้นะครับ สิ่งไหนที่ผมยังไม่รู้สิ่งไหนที่ผม แนะนำไปแล้วมันไม่ใช่ แล้วมันไม่ถูกต้อง ก็สามารถที่จะแนะนำผมได้นะครับ ผมก็พร้อมที่จะรับฟังนะครับ ผม ผมไม่ได้เก่งนะครับ ผมไม่ได้เก่ง ผมออกตัวไว้ก่อนเลย ผมก็บอกไว้ทุกคลิปนะครับ ผมไม่ได้เป็นคนเลี้ยงกุ้งที่เก่งนะครับ แต่ผมเป็นคนที่เลี้ยงกุ้งมานานแล้ว ก็พอจะรู้บ้างนะครับ ก็ไม่ได้ว่ารู้ทุกเรื่องหรอกครับ เนี่ยครับ ทุกครั้งที่ผมทำคลิป ผมก็จะคุยอยู่อย่างเงี้ยแหละครับ ผมก็จะคุยไปทำไปอะไรอย่างเงี้ยครับ ผมจะทำให้เป็นแบบคลิปแบบไม่ไม่เป็นทางการมากครับ เหมือน เหมือนเพื่อนคุยกันนะครับ เหมือนนั่งคุยกัน เหมือนเราคุยกันเล่นๆ มีอะไรแล้วก็คุยกันนะครับ นี่ครับ อ่ะสาหร่ายเนี่ยเดี๋ยววันนี้ผมจะหาไปให้เต็มเลย เดี๋ยวผมจะเอากระสอบมาใส่ ถ้าไม่พอผมก็จะเอารถกระบะมาใส่นะครับ พอดีผมเอามอไซค์มาวันนี้ เดี๋ยวผมจะ เดี๋ยวเพราะว่าพรุ่งนี้ผม ผมจะทำรั้วรั้วบ้านนะครับผมคงไม่มีเวลามาเอาผม คงจะมาเอาวันนี้แหละครับ เนี่ยครับสาหร่ายดีอย่างหนึ่งคือแถวบ้านผมครับหรือว่าบ้านใครที่มีแบบบึงอย่างเงี้ยครับสาหร่ายมันจะเยอะมากเลยครับสาหร่ายที่เกิดขึ้นทำธรรมชาติตามที่ผมสังเกตดูนะครับสาหร่าย สาหร่ายฉัดเงี้ยครับเนี่ยสาหร่ายฉัดอย่างเงี้ยนะครับ กุ้งจะชอบกินมากเลยนะครับกุ้งกุ้งเขาจะชอบกินมากเลย เนี่ยครับ ไหนๆเรามาแล้วเราก็จัดหนักเลยครับ เอาไป ค่อยว่ากันทีหลัง เดี๋ยวค่อยไปคัดทีหลังมันติดอะไรไปค่อยไปคัดกันทีหลังนะครับ เนี่ยครับ หรือใครที่ อยากสอบถามพูดคุย เกี่ยวกับการเลี้ยงกุ้งนะครับอยากรู้เรื่องอะไรก็ inbox มาคุยกันได้นะครับ Facebook ของผมนะครับผม ชื่อชื่อจริงผมนี่แหละครับกฤษดาบุญแก้วรัตนะนะครับเดี๋ยวผมจะ ทุกเอหลายครั้งเลยครับที่พี่ๆเขาถามว่าบางทีผมให้ลิงก์ไปแล้วทีนี้กดเข้า Facebook ผมไม่ได้ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะทำวิธีติดต่อให้ใหม่นะครับ เพราะว่าใน Facebook ผมเนี่ยนะครับอ่าเพื่อนผมจะน้อยมากเลยนะครับเพราะว่าผม จะรับเพื่อนเฉพาะคนที่ผมรู้จักจริงๆนะครับใครที่ผมรู้จักผมถึงจะรับนะครับผมจะไม่ค่อยรับ อ่า ไปเรื่อยนะครับเพราะว่าเราจะคุยกันจริงๆสมมุติว่าถ้าเรามีเรื่องอะไรเราก็สามารถคุยกันได้จริงๆอย่างเงี้ยครับ อย่างเช่นการกลุ่มเรื่องกุ้งเพจผมก็มีนะครับผมก็ทำเพจไว้เหมือนกันนะครับกุ้งก้ามแดงเนินสง่านะครับลองเข้าไปดูนะครับก็มีคนติดตามอยู่ประมาณห้าสิบหกสิบคนเนี่ยแหละครับ ถ้าติดตามตามไอ้ที่ไม่เห็นผมใน Facebook นะครับโอ้ แขนนี้ผมก็เมื่อยแขนแล้วครับนะ สาวเอาสาหร่ายเนี่ยครับ ดูบรรยากาศตอนเย็นๆครับ เรามาเอาสาหร่ายกันนะครับนี่ คลิปนี้ผมไม่ได้ตัดต่อเลยนะครับยาวๆเลยครับยาวๆไปเลยครับคุยกันไปเลยครับ เหมือนผมไลฟ์สดนะครับ ผมจะทำเหมือนผมไลฟ์สดนะครับ ผมนึกอะไรได้ผมก็จะคุยไปนะครับ อ่าสำหรับผู้ที่เริ่มเลี้ยงนะครับ อยากรู้วิธีการเลี้ยงกุ้งก้ามแดงอยากรู้วิธีการดูแลการให้อาหารอะไรยังไงเราก็มาคุยกันได้นะครับใคร ทักมาคุยกับผมผมให้ข้อมูลหมดทุกอย่างเลยครับใคร ถามอะไรผมก็ตอบให้หมดเลยนะครับ ไม่มีกั๊กนะครับ อย่างน้อยๆคุณก็มีผมนะครับเลี้ยงเป็นเพื่อนคนหนึ่ง ปรึกษาใครไม่ได้ก็ปรึกษาผมเนี่ย เพราะว่าผมก็รู้จักคนหลายคนอยู่เหมือนกันนะครับที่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 เขาเลี้ยงกุ้งก้ามแดงนะครับที่ที่อยู่ในกลุ่มด้วยนะครับ ผมก็มีกลุ่มกุ้งก้ามแดงอยู่นะครับที่ผมอยู่กับพี่เขาแต่ผมยังไม่เคยเอากุ้งไปขายเลยเพราะว่าผมไม่มีกุ้งนะครับ บางคนเขามีพื้นที่ สิบไร่ยี่สิบไร่สามไร่ห้าไร่อย่างเงี้ยผมโคตรอิจฉาเขาเลยอะ ดูพื้นที่ผมดิ บ่อ สิบคูณสิบห้า ก็ไม่ถึงสิบห้าด้วยครับสิบสิบคูณห้า เงี้ย รวมพื้นที่เลี้ยงอยู่ที่ประมาณ ร้อยร้อยกว่าตารางเมตรเองอะ่ะผมก็เลยไม่ค่อยมีกุ้งไปขายให้พี่เขา แต่ก็จะพยายามนะครับถึงบ่อจะน้อยๆนะครับบ่อน้อยๆแต่ผมก็จะพยายาม ผลิตกุ้ง ขายให้กับกลุ่มพี่เขานะครับ อย่างเช่นเมื่อกี้เนี่ยว่าจะได้ขายก็ไม่ได้ขายเพราะว่ามันไม่เหลือเลยครับ กุ้งผมไม่เหลือเลยอะในบ่อที่ผมคาดหวังเอาไว้ยี่สิบโล ไม่เหลือเลยสักตัวนะครับ โอ้ผม โชคดีไปนะครับ ที่ผมเพาะลูกกุ้งเอง ผมเพาะเองลงบ่อเอง ในทางกลับกันสมมติว่าถ้าผมไม่ได้เพาะเองใช่ไหมครับ สมมุติว่าถ้าผมไปซื้อลูกกุ้ง หนึ่งพันตัวนี่ขั้นต่ำก็อยู่ที่ประมาณถ้าไม่พันห้าก็สองพันละครับ ถ้าไม่ตัวละสองบาทก็ตัวบาทห้าสิบก็สองบาทนะประมาณเนี้ยครับ ผมก็จะขาดทุนไปแล้วนะครับ ตรงเนี้ย แล้วไหนจะค่าอาหารอีกที่ผมมีที่ผมซื้อมาไว้ให้มันอีกเนี้ยนะครับ มันก็จะขาดทุนไปนะครับ แต่ถ้ามันเป็นลูกกุ้งของเราที่เราเพาะเองอะ ถึงมันหมดไปเราก็เพาะขึ้นมาใหม่ได้ครับ เราเสียแค่เวลานะครับ เราเสียแค่เวลาแต่เราไม่เสียเงินตรงนี้นะครับ ก็ยังก็ยังดีกว่าที่เราเสียทั้งเงินเสียทั้งเวลาอ่าใช่ไหมครับ นั่นแหละครับ ผมถึงแนะนำให้ทุกคนเพาะเองนะครับ ถ้าถ้ามีประสบการณ์แล้วถ้าถ้ามีพื้นที่มีอะไรอย่างเงี้ยครับ เราก็ลองเพาะลูกกุ้งดูนะครับ ถ้าเราเพาะลูกกุ้งมันก็จะทำให้เราประหยัด ไปได้นะครับ ประหยัดไปได้ ค่อนข้างเยอะเลยแหละครับ ประหยัดทุนนะครับ ในการเลี้ยงกุ้งก้ามแดง เพราะว่าค่าอาหารก็ไม่เท่าไหร่นะครับ อาหารกระสอบหนึ่ง อ่ะตีซะว่ากระสอบละพัน กระสอบละพันกระสอบหนึ่งก็ใช้ได้ตั้งนานครับ กระสอบหนึ่งยี่สิบกิโล โอ้เราให้อาหารสมมุติว่า สมมุติว่าถ้าเราเลี้ยงหนึ่งหมื่นตัว โอเคครับ อันนั้นก็ค่อนข้างที่จะเปลืองหน่อย เพราะว่าจะปริมาณเยอะใช่ไหมครับ แต่ถ้าเราเลี้ยงปริมาณน้อยๆเหมือนเหมือนอย่างของผมเนี่ย ผมเลี้ยงแค่ประมาณพันสองพันตัวเงี้ยครับ อาหารกระสอบหนึ่งก็ ก็อยู่ได้นานนะครับ อยู่ได้เป็นเดือนสองเดือนเลยนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้ตั้งใจที่จะให้แต่อาหารเม็ดอย่างเดียว ผมมีอาหารอย่างอื่นด้วย เช่นเนี่ยครับสาหร่ายที่ผมมาเอาเนี่ยวันเนี้ย ก็จะมีสาหร่ายด้วยครับ ผมก็จะมาเอาสาหร่ายไปด้วย แล้วก็ใบหูกวางแห้งนะครับ ใบหูกวางแห้งนี่ก็ดีเหมือนกันนะครับ เอาโยนโยนไปเลยครับใบหูกวางแห้งไม่ต้องไปต้มไม่ต้องไปอะไรนะครับ ผมได้มาปั๊บผมก็โยนลง ในสาให้กุ้งผมเลย นะครับ ขอแค่เป็นมันเป็นใบแห้งนะครับ ไม่เอาใบสดนะครับ เอาใบแห้ง ผมก็เอาโยนให้กุ้งเลยนะครับ มันก็กินนะครับ มันก็กินก็ได้นะครับ ดูอย่างบ่อบ่อเล็กของผมอะครับ ผมจะมีบ่อเล็กอยู่บ่อหนึ่งใช่ไหมครับ มันจะบ่อที่ผมเลี้ยงพร้อมกันอะบ่อหนึ่งบ่อสอง ที่ผมเพิ่งสูบไปบ่อเล็กของผมบ่อเล็กของผมนั้นได้นะครับ ได้กุ้งนะครับหน้าบ่อนั้นนะ ซึ่งผมไม่ได้หวังอะไรเลยอะแต่ดันได้กุ้งผมปล่อยแค่สามร้อยกว่าตัวเองครับสามร้อยกว่าตัว ผมก็ดักขึ้นมาเป็นพ่อแม่พันธุ์ด้วย ดักขายด้วยนะครับ มันก็ยังได้นะครับ บ่อเล็กๆอ่ะ ขอแค่ว่า ทำให้เราได้รู้เลยนะครับ ว่าถ้าบ่อไหนไม่มีศัตรู บ่อนั้นรอดครับ เนี่ยครับข้อนี้สำคัญศัตรูกุ้งคือสิ่งที่เราต้องป้องกันให้ดีที่สุด ศัตรูกุ้งคืออะไรก็คือเนี่ยครับกบเขียดงู ปลาที่มากับน้ำเนี่ยครับต้องระวังให้ดีเลยนะครับใครที่เลี้ยง ในลักษณะเหมือนของผมอะครับ โดยเฉพาะถ้าใครมีบ่อปลาด้วยมีบ่อกุ้งอยู่ติดกันนี่ก็คืออันตรายมากครับเหมือนของผม เป็นประสบการณ์แล้วนะครับของผมตอนนี้ผมก็เอาปลาดุกออกหมดแล้วครับไม่มีปลาดุกแล้วผมไม่ได้เลี้ยงปลาดุกแล้วนะครับผมก็เหลือแค่ ปลาทับทิมนะครับผมก็เอาปลาทับทิมเลี้ยงปล่อยไว้ในบ่อกลางของผมนะครับที่ผม เอาไปปล่อยไว้ แล้วก็ส่วนกุ้งผมก็เอาไปปล่อยในบ่อหนึ่งของผมนะครับเดี๋ยววันเสาร์วันอาทิตย์เนี่ยถ้าแมคโครว่างผมก็จะให้แมคโครขุดแล้วก็จะขยายบ่อออกไปให้มันกว้างกว่าเดิมอีกครับ บ่อเดิมเนี่ยตอนแรกผมจะขุดสิบ สิบคูณสิบเจ็ดเมตรแต่มันไม่ถึงครับมันได้แค่สิบ สิบคูณห้าเมตร แล้วทีนี้ผมจะขยายบ่อให้ให้มันได้สิบเจ็ดเมตรครับความยาวให้มันได้สิบเจ็ดเมตรความความกว้างก็คงเดิมความกว้างก็อยู่ที่ประมาณห้าหกเมตรนะครับ ก็จะขยายบ่อเพิ่มนะครับเพราะว่า เดี๋ยวผมจะปรับพื้นที่หลังบ้านผมอยู่นะครับในวันเสาร์วันอาทิตย์นี่แหละผมก็บอกแมคโครไว้ละ แต่ไม่รู้ว่าแมคโครจะว่างให้ผมหรือเปล่านะครับถ้าเขาว่างเขาก็จะมาขุดให้นะครับ เนี่ยนะครับเราก็ค่อยๆขยับขยายไปนะครับ เราไม่ต้องเร่งรีบนะครับยิ่งคนที่เริ่มเลี้ยงใหม่ๆยังไม่มีประสบการณ์นี่ผม แทบจะแนะนำว่าไม่ต้องลงทุนเยอะนะครับลงทุนให้น้อยที่สุดนะครับเริ่มจาก เลี้ยงน้อยๆก่อนครับสมมุติว่าถ้าเราอยากจะเลี้ยงทดลองเลี้ยงนะครับผมแนะนำให้เป็นไซส์ประมาณสามนิ้วขึ้นไปครับ โอกาสรอดมันเยอะครับถ้าเราเลี้ยง ไซส์ไซส์เล็กอะครับไซส์นิ้วไซส์สองนิ้วเนี่ยโอกาสรอดมันก็มีนะครับแต่มันจะน้อยแล้วมันก็ใช้เวลานานครับกว่ากว่ามันจะโตนะครับแต่ถ้าเราเลี้ยงไซส์สามนิ้วไปเลยเราเลี้ยงเดือนสองเดือนเนี่ยเดี๋ยวมันก็เป็นสี่นิ้ว เดี๋ยวมันก็สามารถที่จะเป็นพ่อแม่พันธุ์ได้แล้วครับเนี่ยผมแนะนำให้อย่างนี้ดีกว่านะครับ ตอนนี้นะครับ เรื่องกุ้งนะครับผมยังไม่มีนะครับผมยังไม่มีจำหน่ายนะครับ แต่ต่อไป มีแน่นอนครับ รอให้กุ้งผมโตก่อนครับเดี๋ยวผมจะ ผมรอเวลาแล้วครับตอนนี้มันก็ได้สองเดือนแล้วนะครับผมปล่อยไปเมื่อสอง ยี่สิบหก อ่าครั้งที่สองครับผมปล่อยไปเมื่อวันที่ยี่สิบหกพฤศจิกายนนะครับพฤศจิกาธันวามกรานี่ก็ได้สองเดือนแล้วครับผมก็รอนะครับผมจะผมยังไม่ได้ดักขึ้นมาดูเลยนะครับว่ากุ้งผมได้เป็นแบบไหนผมไม่ดักนะครับบ่อ ในบ่อแรกของผมที่ที่ที่ผมปล่อยไปเมื่อกี้นะครับล่าสุด ผมจะไม่ดักมาดูนะครับพอครบสี่เดือนปั๊บผมจะสูบบ่อแล้วผมก็จะจับเลยนะครับเรามาลุ้นกันวันนั้นเลยครับว่าผมอ่ะ จะได้กุ้ง ตามที่ผมคิดหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยเดี๋ยวเรามาลุ้นกันเลยครับ ว่าผมจะได้กุ้งอย่างนั้นหรือเปล่า โหสงสัยผมจะ ผมจะเอาสาหร่ายไปให้เต็มเรือลำเรือแล้วเดี๋ยวผมจะเอารถกระบะมาใส่เอาดีกว่าครับ รถมอเตอร์ไซค์คงไม่พอ นะครับ นี่ครับ โอเคครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บสาหร่ายก่อนเดี๋ยวผมจะเก็บภาพสวยๆให้กับ ทุกคนได้ดูนะครับยังไงก็ ติดตามพูดคุยกับผมได้นะครับ ยินดีให้คำแนะนำยินดีพูดคุยมากๆเลยครับ โอเคครับเดี๋ยวผมขอพักก่อนเดี๋ยวผมขอเก็บสาหร่ายแบบ เต็มที่ก่อนครับ เอาละครับตอนนี้ก็ สิบเจ็ดจุดสามศูนย์ แล้วนะครับก็ได้สาหร่าย เกือบเต็มลำเรือนะครับก็เหลือแต่เฉพาะตรงที่ผมนั่งนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเอารถนะครับเดี๋ยวผมจะไปเอารถกระบะมาใส่เอานะครับเพราะว่ามอไซค์คงใส่ไม่หมดนะครับ เดี๋ยววันนี้เราก็จะ มาเอาแค่นี้ก่อนนะครับสาหร่าย อาหารกุ้งนะครับอาหารลดต้นทุนของกุ้งนะครับสำหรับผู้ที่สนใจอยากเลี้ยงกุ้งก้ามแดงนะครับก็ ทัก inbox พูดคุยสอบถามหรือโทรศัพท์มาคุยกันได้นะครับ ผมพร้อมที่จะคุยแล้วก็ให้คำแนะนำนะครับ โอเคครับเดี๋ยว เราจะลากันไปด้วยภาพสวยๆนะครับเนี่ยครับ วิวทิวทัศน์ตอนเย็นนะครับของ บึงบ้านของผมนะครับ เนี่ยครับเป็นบึงนะครับห้าร้อยกว่าไร่นะครับพื้นที่ทั้งหมดนะครับ สวยมากเลยครับ โอเคครับแล้วเดี๋ยวเราจะไป เอาสาหร่ายไปให้กุ้งกัน ครับ โอเคครับ และนี่นะครับเราก็เอาสาหร่ายใส่รถมาบ้านแล้วนะครับ นี่นะครับ สาหร่ายทั้งหมด เราก็จะกองไว้ตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราก็จะไปโยนให้ในกุ้งในบ่อนู้นนะครับ ส่วนบ่อนู้นก็ จะเหลืออยู่ในรถนะครับ ค่อนข้างเยอะนะครับสาหร่าย เนี่ยครับสาหร่ายทั้งหมด เอาละครับตอนนี้เราก็เอาสาหร่ายมา ถึงบ่อกุ้งแล้วนะครับ นี่คือบ่อเล็กนะครับ บ่อนี้เป็นกุ้งขนาดไซส์ประมาณสามนิ้ว สามนิ้วกว่านะครับ สามถึงสามจุดห้านะครับประมาณร้อยกว่าตัวนะครับบ่อนี้ที่ผมปล่อยไป นะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะมาเอาสาหร่าย ใส่บ่อกันเลยนะครับ นี่นะครับสาหร่าย เราก็ จะโยนเข้าไปในบ่อกุ้งเลยนะครับ โยนลงไปเลย เอาละครับนี่นะครับเราก็เอาสาหร่าย โยนใส่บ่อแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเขี่ยๆเขี่ยให้มัน จมน้ำให้หมดนะครับนี่ครับลักษณะการให้สาหร่าย ไม่ต้องพิถีพิถันนะครับ สามารถให้ได้เลยนะครับ โอเคครับผม เดี๋ยวไปให้อีกบ่อหนึ่งครับ เอาละครับทีนี้เป็นบ่อใหญ่นะครับเดี๋ยวเราจะ เอาสลายใส่ ลงในบ่อใหญ่นะครับ การให้สลายของผมนะครับก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็สามารถโยนลงไปได้เลยนะครับ ลักษณะอย่างนี้เลยครับ โยนลงไปได้เลยนะครับ เดี๋ยวมันก็สาหร่ายก็จะจมน้ำเองนะครับ จมน้ำเดี๋ยวกุ้งเขาก็จะ หากินเองเนี่ยลักษณะอย่างเงี้ยครับโยนลงไปเลยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมขออนุญาตโยนสาหร่ายก่อนนะครับ เอาละครับตอนนี้ก็ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ เสร็จสิ้นภารกิจหาสาหร่ายใส่ในบ่อกุ้งนะครับ เนี่ยครับเวลาเราโยนมันก็จะเป็นกลุ่มก้อนอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวพอมันจมน้ำไปนะครับถ้ามีกุ้งนะครับ มีกุ้งนะครับเดี๋ยวกุ้งเขาก็จะปีนขึ้นไปแล้วเขาก็จะเขี่ยๆของเขาเองนะครับ เนี่ยครับ ผมจะทิ้งไว้อย่างนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่า อีกวันสองวันนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าสาหร่ายจะเป็นก้อนอย่างนี้อยู่หรือเปล่านะครับ ถ้าเป็นก้อนอยู่อย่างนี้ก็แสดงว่ากุ้งเราน่าจะไม่มี แต่ถ้าสาหร่ายมันแตกกระจายออกไป ก็แสดงว่ามีกุ้งนะครับ นี่แหละครับอาหารลดต้นทุน บ่อนี้ผมไม่ได้ให้อาหารเม็ดเลยนะครับผมเน้นแต่สาหร่าย จอกแหนนะครับ ผมไม่ได้ให้อาหารตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับผมปล่อยประมาณวันที่ยี่สิบหก ยี่สิบหกพฤศจิกายนนะครับบ่อนี้ น่าจะประมาณ เจ็ดแปดร้อยตัวนะครับผมก็ไม่ได้นับนะครับผมก็เอามาโยนๆใส่เลย คาดว่าน่าจะเหลือนะครับเพราะว่าผมทำความสะอาดบ่อแล้วนะครับเห็นบ่อไหมครับ เนี่ยมันก็จะไม่มีหญ้าแล้วนะครับ และที่ผมเหลือไว้ตรงนี้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวผมจะเอาแมคโครมาปรับพื้นที่นะครับแล้วก็จะขุด ให้มันยาวไปเพิ่มอีกห้าเมตรนะครับ มันจะได้ยาวประมาณสิบห้าเมตรนะครับตอนนี้ก็ยาวประมาณสิบเมตร นะครับ ก็จะได้ยาวไปอีกประมาณห้าเมตรก็จะเป็นสิบห้าเมตรสิบห้าเมตรคูณคูณห้า หรือคูณคูณหกเนี่ยแหละครับความยาวมันประมาณประมาณห้าเมตรนะครับไม่ถึงหกนะครับ ก็จะเป็นสิบห้าคูณห้านะครับ นะครับพื้นที่ผมก็จะได้เพิ่มขึ้นนะครับในการเลี้ยงกุ้งกำแดงบ่อนี้ผมก็กะว่าปล่อยเป็น กุ้งเนื้อนะครับบ่อนี้ผมกะจะเลี้ยงเป็นกุ้งเนื้อครับอย่างน้อยๆรอบนึงเราได้สักยี่สิบโลสามสิบโลก็ยังดีนะครับเรา เรามีบ่อน้อยนะครับเราไม่ได้บ่อใหญ่เราก็ต้องเลี้ยงไปตาม ขนาดของบ่อของเรานะครับ ถ้าบ่อน้อยๆเราดูแลดีๆ ยี่สิบสามสิบโลนี้มีให้เห็นได้นะครับเพราะว่ากุ้งที่เราขายเป็นกุ้งเนื้อก็อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้าตัวโลนะครับ ถ้าสองร้อยห้าสิบตัว ก็เท่ากับสิบโลแล้วนะครับ ห้าร้อยตัวนี่ก็ยี่สิบโลนะครับ บ่อนี้เราปล่อยไปประมาณ หนึ่งพัน ตัว ให้เหลือแค่ห้าร้อยตัวเนี่ยเราก็ได้แล้วนะครับขั้นต่ำยี่สิบโล แต่ผมว่าน่าจะเหลือเกินห้าร้อยนะครับถ้าไม่มีปลา หรือว่าไม่มีศัตรูลงไปนะครับ เนี่ยครับคิดง่ายๆนะครับเราไม่ต้องคิด ไกลนะครับ เราคิดง่ายๆเลย อัตรารอดเราก็พยายามให้มันได้อยู่ที่ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ปล่อย หนึ่งพัน ตัวให้มันรอดสัก หกร้อยถึงเจ็ดร้อย ตัว เอามาหารกันมันก็จะอยู่ที่ ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ โลเนี่ย แค่นี้เราก็ได้แล้วนะครับ สมมุติเราขายโลละสามร้อย ยี่สิบ โลนี่ก็เป็นเงิน หกพัน แล้วนะครับ หกพัน กับพันกุ้งของเราพอเอง กับอาหารเราไม่มีเลย เราไม่มีค่าต้นทุนเลย เราก็ได้ หกพัน มานะครับ ถึงแม้ว่ามันจะใช้เวลานานหน่อย สามสี่ เดือน ห้า เดือน แต่มันก็เป็นเงินก้อนที่เราได้นะครับ เนี่ยครับ มันก็จะภูมิใจนะครับ นี่แหละครับ ผมก็เลยเลี้ยงมาเรื่อยๆนะครับ กุ้งก้ามแดงของผม นะครับ ตอนนี้ก็เริ่มค่ำแล้วนะครับ เริ่มมืดแล้ว นะครับ โอเคครับ ยังไงก็ขอขอบคุณผู้ที่รับชมผู้ที่ติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวยังไง เดี๋ยวเราจะมาคุยกันในเรื่องอะไรต่อไปยังไง เดี๋ยวเราจะมา เดี๋ยวผมก็จะอัปเดตเรื่องกุ้งก้ามแดงให้ชมให้ฟัง พูดคุยกันให้เรื่อยๆนะครับ หรือใครที่มีข้อเสนอแนะ แนวทางหรือว่าอยากจะให้ผมทำเกี่ยวกับกุ้งเรื่องอะไรนะครับ ก็ พูดคุยสามารถคอมเมนต์ได้นะครับ ผมก็จะ ทำให้กับทุกท่านได้ดูได้ชมกันนะครับ เดี๋ยวเราจะเลี้ยงไปด้วยกันนะครับ เลี้ยงไปด้วยกัน เลี้ยงไปด้วยกันประสบความสำเร็จไปด้วยกันนะครับ เพราะว่า บ่อของผมก็มีอยู่แค่นี้แหละครับ ไม่มีแล้วครับ หลังบ้านของผม ก็มีแค่บ่อเนี้ยบ่อใหญ่สุด แล้วก็บ่อเมื่อกี้นะครับ บ่อเล็กก็น่าจะประมาณ สิบยี่สิบตารางเมตรนะครับ มันก็บ่อไม่กว้างครับ ผมก็กะว่าบ่อเนี้ยผมจะเลี้ยงเป็นกุ้งเนื้อครับ ปล่อยรอบแล้วประมาณพันตัว ให้เหลือรอบแล้วประมาณยี่สิบโลสามสิบโลเนี่ยครับ ผมก็กะไว้แค่นี้ครับ ผมไม่ได้กะไว้เยอะเลย แต่ตอนนี้มันยังไม่ได้เลยนะครับ อันนี้เป็นการเลี้ยงครั้งที่สองนะครับ บ่อนี้ โอเคครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ มืดละ เดี๋ยวผมก็จะเข้าบ้านแล้วครับ ขอบคุณครับ